สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ เมื่อกี้ได้ดูคลิปหลุดไปแล้วครับ บอกพอดีขาตั้ง มันพับแล้วก็ถ่ายนานเกินไปครับของไม่ดี พับก็เลยระบบเสียหน้าจอค้างเลย นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาทำ คลิปหลุด ภาค2ต่อ เดี๋ยวจะลงให้ห้องแฟนพิเศษก่อนนะครับ พิเศษพิเศษนะ ขอบคุณที่สมัครนะครับ ขอบคุณที่สมัคร ทุกๆระดับมาแล้วก็ท่านที่ยังไม่สมัครสมัครไม่ผ่าน สมัครไม่ได้ ก็พยายามสมัครต่อไปครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับแต่ว่าข้อมูลก็พยายามจะ ให้ ครอบคลุมถึงกันหมดครับเป็นห่วงครับ บางครั้งอาจารย์ก็พูดขำขันว่าบ้าบอไปครับ ไม่อยากให้ทุกท่านเครียดอาจารย์นี่ก็เครียดมามากพอแล้วนะ วันตั้งวันนี่หยุด3 วันเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำภารกิจนักสืบสายลับต่อครับ โอ้เมื่อกี้ไปดูหนังเรื่อง สายลับพันธมิตรที่นางเอก ยิงตัวตายตอนจบโอ้ย นั่งน้ำตาตกในอยู่พักหนึ่ง ถ้ารู้อย่างนี้ก็จะไม่ดูอีกครับดู3 รอบ ดูชื่อหนังทีไรลืม วันนี้ก็ตอนจบตอนที่พระเอกเขาจะพานางเอกกับลูก ขึ้นเครื่องบินไปที่ ปลอดภัยนะ ที่โดนตามล่าตัวไม่ถึง มีโดนมามี คนมาฝางไว้เจ้าหน้าที่เป็นเพื่อนกันแหละ นางเอกเลยต้องยิงตัวตายโอ้ยเศร้ามาก นึกถึงตัวเองนะเป็นสายลับเลขเด็ดเนี่ย ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ สู้สู้กันไปครับ วันนี้มีสูตร แจกด้วยนะ เลขดับร้อยหน่วยมันเดินสัก50 งวดเลยล่ะ คงจะใช้ได้สัก 2-3 งวดหรือ10 งวดแล้วแต่นะ อาจารย์ไม่ได้คนออกหวยเองนะครับ เดี๋ยวทำอีกสักคลิปเดี๋ยวก็นอน พักผ่อนแล้วครับพรุ่งนี้ภารกิจต่อครับ คิดว่าคืนนี้คงจะยังมีคนไม่นอนอยู่นะ ไปดูหลายช่อง ดูพญานาค ดูเลข หลวงพ่อวัดต่างๆนะดูช่องนั้นช่องนี้ ก็เก็บข้อมูลกันไปครับได้สักกี่เข่งแล้วครับ กี่กระบุงแล้ว อย่าลืมเอาที่นี่ไปบ้างครับ สั้นๆไม่ยาวเหมือนของชาวบ้านเขาครับ แต่รับรองได้ว่า เชื่อถือได้ครับ อาจารย์ก็จะทำตรงนี้ไปอีกสัก พักหนึ่งครับ จนกว่าจะถึงจุดที่ ทำไม่ไหวนะ หรือ ยังไงก็จนกว่าจะรวยจนลืมอาจารย์ไปหมดแล้ว นะทุกคนก็ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย จากภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ขอให้สู้ต่อไปอย่างน้อยก็ยังมี อาจารย์แอดกรมายหรือป๊อปเศรษฐีพันล้านนะครับ คนที่อยู่ในนี่มาระยะสั้นๆครับ เป็นห่วงทุกคน อยู่เสมอครับ ดวงไม่ดี ไม่ถึงช่วยทุกคนไม่ผ่านนะครับต้องมา อีกทีหนึ่งครับ ใครมีความสามารถเก็บสูตรก็เก็บไปครับใครไม่มีก็ดูอย่างเดียวก็ได้ครับ ในตรงไหนแล้วนะเนี่ย เอามาดูนี่ก่อนครับโอเค บางครั้งอาจารย์อาจจะพูดเบลอเบลอบลาไปเพราะว่า ทั้งวันทั้งคืนนะ เหนื่อยนะทำวิดีโอกว่าจะได้แต่ละคลิป ก็จะทำสูตรได้แต่ละสูตรนะ บางทีไม่มีแรงจะพูดเลยครับ แต่ก็ยังสู้อยู่ครับทุกคนยังรอดูอยู่ ความหวัง ทุกคนต้องมีอยู่ใช่ไหมครับ นี่ อาจจะดูเข้าใจแล้วครับนี่เป็นวิดีโอที่3นะชักมึนแล้วนี่ง่วงนอนแล้ว ดับร้อยหน่วยนะครับร้อยหน่วยเมื่อกี้ดูแล้วนะ ดับ0ออก2 2 3เนี่ยร้อยหน่วยไม่มีนะ เป็นดับ ได้2เลยนะ2หลัก แล้ววันนี้โพสหลักร้อยไปแล้วดับ2ตัว เนี่ยต้องจำให้ดีครับว่าดับตัวไหนช่วงไหน แบบไหน วันที่4ครับ0ดับร้อยหน่วยออก5 4 1นะ บางคนก็นอนไม่หลับก็ว่างงาน โดนเชิญออกจากตำแหน่ง อยู่ว่างๆก็เดี๋ยว หาวิชาความรู้ เอา คืนเงินจากเจ้ามือดีกว่าครับ เจ้ามือก็นั่ง ยิ้ม ตากลับกรอกไปมาอยู่วะ มึงจะเอาชนะกูได้เหรอ กูอั้นแต่กูเอาเลขตาแอดไปอั้นพวกมึงก็อดแทงแล้ว เมื่อกี้กูดูอีกคลิปหนึ่งเห็นCIS บอกว่าจะออกคลิป พอน้ำนิ่ง กูเล็งไว้แล้วกูกดสมัครแล้วพอแจ้งเตือนปุ๊บกูจดปั๊บแต่กูก็อั้นพวกมึงอีก นะ กูเอาของแม่น้ำหนวกแล้วก็เจฟองสบู่ นะ ทีนี้ยิ่งยาวกว่าหาง ว่าวอีลุมแล้วทีนี้ ว่าปลากระเป้าใช่ไหม วันที่7ครับดับ2ออก403ครับนี่อาจารย์พยายามที่จะ พูดไอ้ ได้ยินไอ้ เข้าใจกันนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์เหมือนคนเมา ว่า บ้าสิเมารักตัวเลข รักทุกคนครับ วันที่9ครับดับร้อยหน่วยแปลกนะออก446เนี่ยอาจารย์เตรียมเดี๋ยวพออัดคลิปเสร็จอาจารย์จะฟาด3ลูกเลย เซาลาปารู้จักไหมครับ ใครเคยกินเซาลาปามั่ง อันแน่นึกไม่ออกใช่ไหมครับ เซาลาปานี่เป็นอาหาร พื้นเมือง ของจีนครับ อาหารเวลาก็ไปข้างนอกก็จะปั้นเป็นลูกๆเวลาจอมยุทธก็ต่อสู้กันนะ ก็เอาซาลาปาเอาไว้ กิน คล้ายๆครับโหมถันนะโหมถันนี่จะมีไส้นะ แต่ซาลาปามีไส้ครับแต่โหมถันนี่มีแต่แป้ง เอ๊ะ นี่มันร้อยหน่วยอะไรมาออก ซาลาปากับโหมถันวะเนี่ย อ๋อซาลาปาก็คือซาลาเปาไส้หมูครับ ไอโมถันก็คือมันโถ ขำๆไปครับใครไม่ขำก็ไปนอนได้เลย ตรงนี้ ก็จะสืบสวนสอบสวน ภารกิจลับอยู่ จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยอุ้ย นี่ครับถ้าหาว่าอาจารย์พูดนี่นะ นี่คือเซาลาปานี่3ลูกเดี๋ยวจะฟาดไอ้เรียบเลย ทำงานหนักเหนื่อยไม่ค่อยได้กินวันกลางวันนี่นะ คอยติดตามให้ดีครับเดี๋ยวอาจารย์จะลากลงคลองเอ้ยไม่ใช่ จะพาลง เหวอุ้ยไม่ใช่อีกละ จะพาไปกระชากเงินจากกระเป๋าเจ้ามือครับ ดูสิใครจะแน่กว่ากัน เจ้ามือได้เปรียบมากกว่าแต่เราก็มีกำลังใจนะ บาทละ500 600นะ โอ้ยนี่ไม่ต้องอ่านให้ฟังเลยครับดูไปนะ นี่มาแล้ววันที่50ครับ ดับร้อยหน่วย7นะออก159นะ วันที่51ดับร้อยหน่วย1นะ ออกอะไรอ่ะ นี่นะร้อยหน่วยดับตรงนี้ดับได้2ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวกินซาลาเปาก่อนเดี๋ยวบอกสูตรก่อน ให้ทุกคนเอาไปบวกลบคูณหาร กันเป็นโรค เออไซมันนะ อัลไซเมอร์ จะเป็นคนคิดหวยเป็นก็ต้องเป็นคนบอบอบ้าบ้าครับ อย่าเป็นคนบ้าบ้าบอบอเหมือนเจ้าบ้านก็ ต้องเอาบอบอแล้วก็บ้าบ้า ติงตองไม่เอาครับเอาตองติง เมื่อกี้ฝรั่งบอกว่า I think no win มันบอกมันทิ้งตั้งแต่ทีแรกแล้ว โอ้ยไม่ใช่ฝรั่งมั้งเป็น ต่างชาติอะไรไม่รู้เดี๋ยวอุ้ยหาไม่เจอเนี่ย ป้าป้าป้าไปแล้ว เจอยัง ป้าพาแล้ว ยังไงครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก็ดูสูตรกันไปครับ เอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวต้องตบก่อนครับ อาจารย์ตบมาอีกหน่อยนึง เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะ ป้าบนี่โอ้ยตกมาแรงไปวะ อีกสักป้าบสิ นี่อ่ะคงเห็นแล้วนะอุ้ย ไอ้ยะ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้เดี๋ยวย่อลงหน่อยครับ ภาพ และมองเห็นนะ มันขยายได้ไม่เต็มที่ไม่เหมือนกับที่สนย.สำนักงานใหญ่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะได้ไปป่ะไม่รู้ เนี่ยแสนบวก10นะ วางทำเนี่ยวันที่1 2ตัวล่าง3ตัวหน้า1 2ท้าย2ตัว1 2นะ แสนบวก10ก็8บวก5เป็น3บวกหน่วย3บวก9เป็น2บวก10ล่าง2บวก9เป็น1หน่วยข้าง1นะ1บวก1เป็น2 10ข้าง3นะ2บวก2เป็น4ครับ4มาบวกโค้ดเป็น7นะ7 4บวก7เป็น1ครับ เมื่อกี้ที่ดับร้อยหน่วยนะเมื่อกี้นะ เอาไปใช้ได้เลยครับ ไหนเมื่อกี้ดับ1เห็นไหมครับ วันนี้ ไอ้1คงไม่มาร้อยไม่มาหน่วยนะ นะครับจำหน้าไว้นะไอ้ตาหนึ่งเนี่ย ปากแหลมๆยืนขาเดียวตัวตรงแนว นะ จะบอกรูปพรรณสันฐานพวกนี้ว่าให้ จำให้ดีครับโอเคนะครับคืนนี้ สวัสดีนะครับเดี๋ยวฟาดเซาลาปาก่อน คงหิวละสิท่ามังกรคิวกลืนน้ำลายเอือกอากเอือกอากมาม่ามีไหมครับ โอเคครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับจะเป็นสูตรไหนดี สำหรับแฟนพิเศษพรุ่งนี้คอยพบกับคลิปหลุดภาค2นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก่อนครับสวัสดีครับทุกคนครับ